ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเนินทอง
โรงเรียนบ้านเนินทอง ตั้งอยู่เลขที่ 484 หมู่ 6 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จากกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 372 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน ภายใต้การบริหารของผู้อำนวยการ นางสาวจงรัก รอดภัย และนางสาวเบญจมาศ แซ่หว่อง รองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารโดยใช้รูปแบบ BMT One Team Model ภายใต้วงจรพัฒนาคุณภาพ PDCA บริหารงานร่วมกับ 4 ฝ่ายงานได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป แต่ละฝ่ายจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไป เพื่อให้การบริหารจัดการโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
บริหารงานในสถานศึกษาด้านการจัดโครงสร้างพื้นฐาน และจุดเช็คอินโรงเรียนบ้านทอง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ ได้จัดการสถานศึกษาให้สะอาด น่าอยู่ร่มรื่นปลอดภัย ห้องสมุดมีชีวิต ห้องวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ค่ะ เรามีห้องภาษาอังกฤษค่ะ ห้องดนตรีไทย ห้องพยาบาล เรามีสนามเด็กเล่นสำหรับนักเรียนทุกคนค่ะ
โรงเรียนบ้านเนินทอง มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้ปลอดภัย พร้อมใช้งาน มีจุดเช็คอินจำนวน 6 จุด เพื่อต้อนรับผู้มาเยือนทุกท่าน การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ และพัฒนาวิชาชีพครู ได้สนับสนุนสื่อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ และการปฏิบัติงานของครู ไม่ว่าจะเป็นสื่ออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือสื่อการเรียนการสอนที่ใช้ในห้องเรียน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น มีสวัสดิการในโรงเรียน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ มีกิจกรรม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสะท้อนปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน การอำนวยการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพครู การจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เพื่อทำให้การจัดการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา โดยผลการวัดระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน 3 ปีย้อนหลัง ในการทดสอบ RT NT และ ONET มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น
นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านเนินทอง ยังได้วางแผนการใช้ชุดฝึกพิซซ่าในการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาไทย เพื่อนำไปใช้ในการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล อีกทั้งยังมีการดำเนินงานวางแผนนิเทศภายในของสถานศึกษา ส่งเสริมครูผู้บริหารในด้านวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยกำหนดให้ครูผู้สอนจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนผ่านนวัตกรรมครูผู้สอน
Anyway Anytime การจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ที่สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา มีการติดตามและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างแม่นยำ การเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เกม STEM ศึกษา วิดีโอ YouTube และแบบทดสอบที่สอดคล้องกับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเนินทองได้ดำเนินงานอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ตามโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีน้ำใจนำผลผลิตที่ได้ แบ่งปันให้กับบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การพัฒนาทักษะใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของผู้เรียน ให้มีรายได้ระหว่างเรียน มีการจัดการแนะแนวการศึกษาต่อจากวิทยาลัยการอาชีพท่าแซะตามความสนใจ ทั้งสายสามัญและสายอาชีพ รวมทั้งส่งเสริมอาชีพในพื้นที่ของผู้ปกครองในชุมชน
การให้บริการดูแลด้านอาหารกลางวัน โภชนาการ และสุขภาพโรงเรียนบ้านเนินทอง มีการจัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่า ครบถ้วน ตามหลักโภชนาการครบทั้ง 5 หมู่ ตามไทยสคูลลันช์ รณรงค์ให้หลีกเลี่ยงการจำหน่ายน้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ อาหาร และเครื่องดื่มที่ปรุงรสด้วยปริมาณน้ำตาลสูง
การป้องกันภัยจากยาเสพติด สถานศึกษาร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานของรัฐ รณรงค์พื้นที่ปลอดสารเสพติดทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน เพื่อรู้เท่าทันพิษภัยของสารเสพติด พร้อมส่งเสริมการออกกำลังกายคีตะมวยไทย การเล่นกีฬาให้กับนักเรียนทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่อง
การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเนินทองมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดี มีการจัดอบรมให้ความรู้ การใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ให้กับครูและนักเรียน เพื่อสนับสนุนการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ช่วยให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาวิชาการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มาสร้างสื่อการเรียนการสอนให้ง่ายต่อการเรียนรู้ นักเรียนสามารถเห็นตัวอย่างได้โดยทันที สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านเนินทองได้มีการปรับปรุงห้องน้ำครูและนักเรียนให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม และมีความปลอดภัย เพื่อสร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับครูและนักเรียน
การสร้างโอกาสให้ทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้บริหารและคณะครูออกพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ทุกภาคเรียน และมีการสำรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในด้านต่างๆ เช่น ความยากจน ครอบครัวแตกแยก เสี่ยงออกกลางคัน อีกทั้งยังส่งเสริมเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาสให้เข้าถึงการศึกษา จัดหาทุนการศึกษา และมอบเครื่องยังชีพเบื้องต้น ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
การป้องกันภัยธรรมชาติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ สถานศึกษามุ่งเน้นความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพื่อคุ้มครองและป้องกันดูแลช่วยเหลือเยียวยา และแก้ไขปัญหาแก่นักเรียน ด้วยการบริหารตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม มีแผนเผชิญเหตุ มีการฝึกซ้อมตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อให้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และเกิดความปลอดภัยแก่นักเรียนและครูอย่างสูงสุด
และทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของความมุ่งมั่นและความร่วมมือของคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนของโรงเรียนบ้านเนินทอง ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ก้าวสู่มาตรฐานที่มั่นคงและยั่งยืน เราขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ที่ให้เกียรติมาประเมินคุณภาพสถานศึกษาในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านเนินทองขอให้คำมั่นว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียนและอนาคตของชาติ โรงเรียนบ้านเนินทอง พัฒนาคุณภาพด้วยหัวใจ ยกระดับการศึกษาอย่างยั่งยืน